อะค่ะ เคยสัมผัสได้ไหมคะเคยรู้สึกไหมคะว่าเรารู้สึกอิ่มเอมขอบคุณดีจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้แล้วได้อีกจริงไหมคะคุณเดือน คุณก็จะได้แล้วจะได้อีก ถ้าคุณไม่รู้สึกเลยค่ะมันมีวันได้ค่ะ ทำไมวันนี้อยู่ดอกฤทธิ์เดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยวก็เด้ง เรารู้สึกว่าเงิน300มันมากมายรู้สึกว่า600มากมาย รู้สึกว่า800มากมายรู้สึกว่า1 PN มีค่ามีความหมาย รู้สึกคำสอนคำคมหนึ่งความหมายมีความหมาย รู้สึกมันโดนใจจัง เมื่อวานบอสบอกว่าใครที่มีรหัส มี PN เยอะมันเป็นรายได้แบบ Infinity ในเมื่อคุณมาเป็น partner เป็น PN กับบริษัทดอกฤทธิ์แล้วอ่ะคุณไม่อยากอัปเกรดตัวเองที่มันมากกว่านี้เหรอคะ จริง